รถดีราคาเด่นเน้นบริการ Line แอด แอดณัฎฐา ออโต้
สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับอ้อยอีกแล้วค่ะ กับเต็นท์ณัฎฐาออโต้รถดีราคาเด่นเน้นบริการต้องณัฎฐาออโต้เลยนะคะ วันนี้ค่ะบอกเลยว่าตื่นเต้นมากๆเลย เอารถหนึ่งคันมารีวิวให้เพื่อนๆดูกันนะคะ จะเป็น Benz เอ็ม แอล รุ่นใหญ่พี่ยักษ์ใหญ่เลยค่ะบิ๊กบึ้มมากๆ คือขับดีมากสมรรถนะดีมากแล้วที่สำคัญค่ะ คันนี้ไปซื้อเองกับมือเจอเจ้าของตรงสัมภาษณ์เองตรงนะคะ บอกต้นคลิปเลยละกัน ซื้อสดมือเดียวออกห้างไม่หลักหมื่นค่ะเพื่อนๆ ใครที่หาอยู่นะคะ อยากได้ Benz เอ็ม แอล สักหนึ่งคัน แล้วที่สำคัญค่ะ สีขาวสวยๆ แบบนี้เลยนะ เดี๋ยวเรามาดู body กันดีกว่าค่ะ ว่าคันนี้จะสวยขนาดไหนนะคะ ตามอ้อยมาดูรีวิวกันเลยค่ะ อย่าลืมกด subscribe นะคะ เป็นกำลังใจให้อ้อยด้วยนะคะ ในส่วนของตัวโคมไฟหน้านะคะ ไฟหน้าใสกริ๊กเลยค่ะเพื่อนๆ คืออ้อยอยากจะเกริ่นเลยว่าวันแรกที่ไปดูรถคันนี้ คือความรู้สึกแรกคือส่วนตัวเองยังรู้สึกประทับใจเลยค่ะ รถจอดอยู่ในตู้คือบ้านที่เป็นห้องกระจกนะคะ รถคือไม่เคยจอดตากแดดเลยในสภาพรถเนี่ยคือปี สองพันสิบสาม ถ้าเทียบก็คือเกือบ สิบ ปี แต่ได้ในสภาพแบบนี้เพราะลูกค้าไม่เคยจอดตากแดดเลยค่ะ แล้วใช้งานมาคนเดียวตลอดเลยนะคะ ใช้งานมาน้อยมากๆดูแลมาถึงมากๆเลยค่ะ โอเค ตัวโคมไฟหน้านะคะ มีความใสแล้วก็ขาวมากๆเลยค่ะ ไฟเส้นตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นตัวไฟ daytime กับไฟเลี้ยวนะคะ ถ้าไฟเลี้ยวก็จะวิ่งเป็นเส้นสีส้มแบบนี้เลยนะคะ สวยงามมากๆเลยค่ะ มากันที่ด้านหน้าตรงนี้นะคะ ก็จะมีในส่วนของตัวการที่ฉีดน้ำล้างโคมไฟหน้าค่ะ เวลาที่เราขับรถต่างจังหวัดใช่ไหมคะ มีแมลงมาหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็สามารถฉีดน้ำล้างโคมไฟหน้าได้เลยนะคะ ถัดมาด้านล่างค่ะ ด้านหน้ามีเซ็นเซอร์มาให้ทั้งหมด หก จุดเลยค่ะ ระบบความปลอดภัยด้านหน้าก็ถือว่าครอบคลุมเลยค่ะ เวลาเข้าจอดนะคะ รถที่มีขนาดสูง บางทีที่มีสิ่งกีดขวางที่อยู่ด้านล่าง เราอาจจะมองไม่เห็นนะคะ เซ็นเซอร์ก็อาจจะช่วยเราได้ดีมากๆเลยนะคะ มาต่อกันที่กระจังหน้าค่ะ กระจังหน้าเป็นแบบ สาม ชั้นแบบนี้เลยนะคะ มาพร้อมกับโลโก้เบนซ์ที่มีขนาดใหญ่มากๆ และสวยงามมากๆเลยค่ะ โอเคป้ายทะเบียนคันนี้ได้เป็นป้ายกรุงเทพมาเรียบร้อยแล้วนะคะ เพื่อนๆซื้อไปไม่ต้องทำอะไรเลยนะ สีเต็มนะคะ ก็มีรอยหินกระเทาะบ้างทั่วไปนะคะ ตรงนี้เลยตามการใช้งาน แต่ว่าตรงนี้เดี๋ยวอ้อยอาจจะสปาแล้วก็ขัดสีให้นะคะ ทุกอย่างก็คงสภาพที่สวยงามแล้วค่ะ มาต่อที่ฝากระโปรงด้านหน้านะคะ ก็จะมีเหมือนตัวระบายอากาศนะคะ ระบายความร้อนเวลาที่รถขับเคลื่อนไกลๆ หรือว่าเดินทางไกลๆนะคะ ตรงนี้ก็จะช่วยระบายความร้อนให้ห้องเครื่องของเรานะคะ เครื่องยนต์ของเราเนี่ยทำงานได้ดีและมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นนะคะ ถัดมาด้านข้างค่ะล้อแม็กนะคะ ก็จะเป็นแม็กอัลลอยของเบนซ์เลยค่ะ เป็นล้อแม็กขอบ สิบเก้า นะคะ ซีรีส์ยางคือ สองห้าห้าห้าศูนย์ อาร์ หนึ่งเก้า นะคะ เป็นของมิชลินค่ะ ตัวดอกยางเนี่ยบอกเลยว่ายังมีความหนาอยู่ แต่ว่าปียางเนี่ยคือเป็นปี สองพันสิบเก้า นะคะ ถ้าลูกค้าซีเรียสเนี่ยสามารถซื้อไปแล้วก็คือทำการเปลี่ยนเริ่มต้นใหม่จากเราได้เลย แต่คือคันนี้ถ้าถามส่วนตัวไอ้ไอ้ว่ามันยังสามารถใช้งานได้อยู่ เพราะว่าตัวดอกยางยังมีความหนาอยู่เลยค่ะ มาต่อกันที่ด้านข้างนะคะ ฝาครอบกระจกมาพร้อมกับไฟเลี้ยวในตัวแบบนี้เลย เวลาที่เราเปิดไฟเลี้ยวนะคะ ก็จะวิ่งเป็นเส้นเลยค่ะปุ๊บปุ๊บสวยงามมากๆเลยค่ะ ด้านข้างนะคะ สีเต็มเลย แล้วบอกเลยว่าสีเดิม สีเดิมด้วย ไม่ใช่ว่าสีเต็มอย่างเดียว แล้วสีเดิมด้วยค่ะ รถคันนี้นะคะ มีกุญแจมาให้ทั้งหมดสองดอกนะคะ ทั้งดอกหลักและดอกสำรองนะคะ ก็ใช้งานตามตามฟังก์ชันที่เป็นรูปโชว์อยู่เลยนะคะ ล็อกรถปลดล็อกนะคะ แล้วก็ฝากระโปรงท้ายค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันที่ฟังก์ชันภายในตัวรถกันนะ คือ คือไม่รู้จะพูดว่าอะไร คือรถสิบปี เพื่อนๆดูความสวยความใส แม้กระทั่งมือเปิดอะค่ะ มือตรงเนี้ยที่สัมผัสเยอะที่สุด เวลาที่เรากดรถกระจกลงกดรถกระจกขึ้น คือในส่วนของตัวบางคันก็จะมีการลอกหรือปุ่มที่มันมีการกระเทาะออกไปบ้างนะคะ ตามการใช้งานตามอายุงาน คือมันเป็นเรื่องปกติของการใช้งานมากๆ แต่คันนี้ทุกอย่างยังครบนะคะ คงสภาพที่สมบูรณ์มากๆ ด้านข้างแม้กระทั่งตัวหนังเอง ไม่มีรอยถลอก ไม่มีรอยขีดข่วนเลยค่ะ มาต่อกันที่โครงสร้างนะคะเพื่อนๆ คือตัวเนี้ยคืออ้อยอะไม่ค่อยอยากดึงมาก เพราะว่ารถ คือจริงๆจะบอกว่ารถมันใหม่มากจริงๆ ดึงไม่ออกด้วยแน่นมาก โอเค นี่เลยค่ะ โครงสร้างนะคะ เห็นอาร์คชัดๆเลยนะเพื่อนๆ ไม่มีเคาะ ไม่มีพ่น ไม่มีทำสีกบทับ การันตีโครงสร้างเดิมจากโรงงานนะคะ ไม่มีการทำสีกบทับแน่นอนนะ มาต่อกันที่ด้านข้าง คือดูด้านข้างแล้วรู้สึกว่ารถมันแบบ มันดูแข็งแรงดูบึกบึนมากนะคะ แล้วก็คันนี้มีในส่วนของตัวแหลกหลังคามาให้ด้วยนะสำหรับสายแคมปิ้ง อยากติดตั้งหรือว่าขนของขนสัมภาระนะคะ ก็พร้อมเลยค่ะเพื่อนๆ สามารถเอาแหลกนะคะ เอาของไปวางแล้วก็ติดตั้งตัวนี้ได้เลยนะคะ ประตูบานต่อไปมาดูกันต่อเลยนะ จะบอกว่าไม่เคยมีใครนั่งหรือเปล่า <laughs> คือไปซื้อแล้วรู้สึกว่าโหคันนี้ต้องซื้อกลับอ่ะ คือลูกค้าที่ได้ไปก็ถือว่าโชคดีมากๆนะคะ ที่ได้คันนี้ไปใช้งานต่อ เพราะบอกเลยว่า ไม่มีที่ติค่ะ ไม่รู้จะติอะไรดีกว่าเนาะ โอเค ไปต่อกันนะคะ ที่โครงสร้างด้านหลัง นี่เลยค่ะเพื่อนๆเห็นอาร์คชัดๆนะคะ ไม่มีเคาะไม่มีพ่นไม่มีทำสีกบทับ การันตีโครงสร้างเดิมจากโรงงานทุกอย่างเลยค่ะอ้อยซื้อรถกับพี่อ้อยนะอ้อยการันตีเรื่องโครงสร้างเลยเพราะว่าอ้อยเปิดให้เพื่อนๆดูทุกซอกทุกมุมทุกจุดจริงๆนะคะ ลูกค้าอยู่ต่างจังหวัดเนี่ยสามารถตัดสินใจได้เลยนะ โอเค มาต่อกันที่ฝาถังน้ำมันนะคะ ฝาถังน้ำมันจะอยู่ฝั่งเดียวกับคนขับนะคะรองรับน้ำมันนะคะ เป็นน้ำมันดีเซลนะคะเบนซ์ขับดีเซลด้วยขับดีมากๆแรงมากประหยัดประหยัดน้ำมันไหมหรอ คือถ้าเทียบกับตัวเบนซ์มันคืออัตราการสิ้นเปลืองน้ำมันอ้อยมองว่าอยู่ในเกณฑ์ที่รับได้แล้วกันเนอะถ้าเทียบว่าประหยัดเนี่ยไม่ไม่บอกว่าประหยัดดีกว่า เพราะว่ามันจะดูเป็นการแบบ หลอกลวงเกินไปนะคะ ก็อยู่ในเกณฑ์ที่รับได้ค่ะโอเค มาด้านหลังนะคะ ด้านท้ายรถนะคะ มีการแต่งโครเมียมมา มีเซ็นเซอร์หลังมาให้นะคะ ทั้งหมด สี่ จุดค่ะ ก็คือเวลาที่ถอยหลังนะคะ เข้าจอดก็คือจะเห็นแบบว่ามีตัวเซ็นเซอร์เป็นสัญลักษณ์โชว์อยู่ที่หน้าจอเลยค่ะ เป็นสีแดงสีเขียวนะคะ ก็คือตามความแบบตามความชิดตามความใกล้นะคะ กระจกด้านหลังบอกเลยว่าทัศนวิสัยดีมากค่ะ เวลาขับรถนะคะ เห็นรถด้านหลังได้ชัดเจนมาก ไม่ว่าจะฝนตกนะคะ ก็มีที่ปัดน้ำฝนหลังให้ด้วยนะคะ ฝาท้ายด้านหลังนะคะ จะเป็นฝาท้ายแบบไฟฟ้านะคะ กดหนึ่งที นี่เลยค่ะ แทแดนสวยงามมากมากๆค่ะ แอบเห็นตำหนิคือหนึ่งจุดนะคะ บอกเลยเพื่อนๆ นี่ค่ะ มันจะเป็นเหมือนแบบ อ้อยคิดว่ามันเหมือนมันเป็นรอยขาดนิดนึง อาจจะเกิดจากแบบวางของที่มันมีแบบขนาดมันร้อนหรือเปล่าหรืออะไรอันเนี้ยอ้อยไม่มั่นใจนะ แต่นิดเดียวไม่ได้เยอะมากนะคะ อ้อยมองว่ามันมันมองผ่านได้เลยนะ แต่ถ้าลูกค้าที่ซีเรียสเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเราจะแก้ตรงไหนได้เพิ่มเติมนะคะ อยากให้เพื่อนๆดูอีกอย่างหนึ่งคือตัว scuff plate ค่ะ พลาสติกยังไม่มีการแกะออกมาเลยค่ะ ทุกอย่างยังคงสภาพจากการที่ออกจากป้ายแดงมานะคะ พลาสติกยังคงสภาพที่สมบูรณ์และเหมือนเดิมมากๆเลยนะคะ ด้านข้างตรงนี้ก็ตะข่ายเก็บของนะคะ ที่ชาร์จไฟ สิบสอง โวลต์ ด้านล่างนะคะ นี่เลย ดูสิคะเพื่อนๆ ยางอะไหล่ยังไม่เคยถอดออกมาใช้เลยค่ะ อุปกรณ์การเปลี่ยนล้อทุกอย่างอยู่ครบหมดเลยนะคะ ใหม่มากจริงๆนะ แล้วก็มีที่บังด้วยนะคะ สัมภาระท้ายเวลาที่เราเก็บของใช่ไหมที่มีขนาดที่แบบว่ารู้สึกว่าเฮ้ยไม่อยากให้ใครมามองเห็นหรือความปลอดภัยในรถของเราหรือเก็บกระเป๋าเก็บเอกสารนะคะ ดึงมาปิดได้เลยค่ะเพื่อนๆ นี่เลยค่ะสะดวกสบายใช้งานง่ายมากๆแล้ว ใหม่มากค่ะ ใหม่มากจริงๆค่ะ โอเค มาต่อกันที่โครงสร้างเลยนะ มองเข้าไปเนี่ยเห็นเลยนะคะ ว่ารถไม่เคยไขไม่เคยแกะนะคะ ฝากระโปรงคือฝาเดิมทุกอย่างคือเดิมหมด อันนี้อ้อยการันตีได้เลยนะ อาร์คทุกอย่างนะคะ ยังคงสภาพเดิม แล้วก็เนี่ยคือไอ้ตรงเนี้ยเขาเรียกว่าอะไรสีของโรงงานนะคะ ยังไม่มีการถูกโป๊ถูกทำสีกบทับเลยอ่ะคือใหม่มากจริงๆค่ะเพื่อนๆ มาต่อกันที่ฝาท้ายเลยนะคะ ปิดง่ายๆก็แค่กดหนึ่งที่ปึ้ง ปิดให้แล้วอัตโนมัติสะดวกสบายการใช้งานนี่คือดีมากๆเลยนะมาต่อกันที่ประตูบานต่อไปกันเลยนะคะสีฝั่งนู้นไม่เจอตำหนิเอ้ยแอบเห็น จำได้บอกก่อนดีกว่าวันนั้นไปดูนะคะก็จะเจอรอยถลอกตรงนี้ นิดเดียวคือนิดเดียวจริงๆนะคะในรถสิบปีคือเจอตำหนิแค่ตรงนี้เลยนะแต่ว่าตรงนี้เดี๋ยวอ้อยอ่ะจะเอากลับไปเก็บสีนะคะให้อยู่ในสภาพที่สมบูรณ์ให้เพื่อนๆนะคะ อ่ะมาต่อกันที่ประตูบานต่อไปนะคะประตูบานต่อไปมาดูแผงข้างกันเลยนะ ไม่มีย่นไม่มีเยิ้มไม่มีรอยขีดขูดค่ะทุกอย่างคือใหม่แบบเออใหม่อ่ะคนที่ถ้าดูคลิปนี้ทุกคนจะพูดว่าเออทำไมพูดแต่ว่ามันใหม่ก็มันใหม่จริงๆนะคะและลองมาดูด้วยตาของคุณเองได้เลยว่าไอ้ไม่ได้โกหกจริงๆคือมันใหม่มากจริงๆค่ะมาดูต่อกันที่โครงสร้างนะ นี่เลยค่ะเห็นอาร์คชัดๆนะคะไม่มีเคาะไม่มีพ่นไม่มีทำสีกบทับการันตีโครงสร้างเดิมจากโรงงานนะคะคันนี้ขับกลับมาเองด้วยรู้ไหมว่าไปซื้อไกลมากนครสวรรค์ค่ะไปกลับแปดร้อยโลแต่ต้องยอมค่ะเพื่อเอารถสวยๆมาให้เพื่อนๆดูกันนะคะบอกเลยว่าว้าวมากๆคุ้มค่ากับการที่เดินทางไปมากๆเลยค่ะ มาต่อกันนะคะประตูบานต่อไปนี่เลยค่ะแผงข้างใหม่มากไม่มีรอยถลอกไม่มีรอยขีดขูดเช่นกันค่ะเดี๋ยวเรามาดูโครงสร้างกันนะคะโครงสร้างด้านหน้านะคะไม่มีเคาะไม่มีพ่นไม่มีทำสีกบทับนะคะการันตีโครงสร้างเดิมจากโรงงานนะคะทุกอย่างคงสภาพเดิมจากโรงงาน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยค่ะสีเดิมไม่มีไขไม่มีแกะนะคะสีด้านข้างสีเต็มนะเจอตำหนิจุดเดียวคือรอยถลอกด้านหลังนะคะไม่ต้องกังวลใจไปค่ะเดี๋ยวทางร้านเก็บให้อยู่ในสภาพที่สมบูรณ์ค่ะโอเคเดี๋ยวเราไปต่อกันที่ห้องเครื่องกันนะคะมาต่อกันที่ห้องเครื่องเลยค่ะเครื่องยนต์ของเจ้า Benz เอ็ม แอล คันนี้นะคะจะเป็นเครื่องยนต์ สองพันห้าร้อย ซีซี ดีเซลค่ะเพื่อนๆค่ะอยากให้เห็นสภาพห้องเครื่องมากๆเลยค่ะคือห้องเครื่องคือใหม่เหมือนกันค่ะเหมือนที่อ้อยบอกว่ามันใหม่มากๆจริงๆนะคะมองด้วยตาไม่มีรอยรั่วรั่วซึมไม่มีควันเยิ้มนะคะลูกค้าเนี่ย maintenance ดูแลมาอย่างดีนะคะเข้าเช็คระยะทุกอย่างที่มีการต้องซ่อมบำรุงหรือตามอายุการใช้งานเนี่ยมีการเปลี่ยนมาใหม่หมดแล้วเท่ากับเจ้าของใหม่ที่รับไปนะคะไม่ต้องดูแลแล้วค่ะแค่ maintenance restart จากตัวเองนะคะแล้วใช้งานได้เลยค่ะบอกเลยว่าคุ้มค่ามากๆนะคะแม้กระทั่งนี่เลยค่ะฝากระจกนะคะตรงไอ้ฝาฉีดน้ำฝน โดยส่วนใหญ่นะคะรถบางคันจะกรอบและแตกแล้วนะคะอันนี้ยังอยู่คงสภาพที่สมบูรณ์อยู่เลยค่ะ มาต่อกันที่โครงสร้างนะคะนี่เลยเพื่อนๆน็อตเดิมนะคะไม่เคยถูกไขไม่เคยถูกแกะซุ้มล้อเดิมทุกอย่างคือเดิมหมดเลยไม่เคยถูกไขถูกแกะสติกเกอร์มอกนะคะคือไม่รู้จะพูดว่าสวยมากจริงๆค่ะได้ไปคือคุ้มมากๆนะคะคันนี้บอกเลยแล้วราคาเนี่ยอ้อยมั่นใจว่าอ้อยขายแบบราคาว้าวแน่นอนนะคะเดี๋ยวอ้อยจะเฉลยท้ายคลิปนะโอเคเดี๋ยวไปดูฟังก์ชันภายในตัวรถกับอ้อยกันค่ะ โอเคค่ะ มาต่อกันที่ภายในตัวรถกันเลยนะคะ ภายในดีไซน์เป็นหนังทั้งคันเลยนะคะ เดินตะเข็บด้ายเนี่ยออกสีเทาๆนะคะ ตัวหนังเนี่ยยังตึงอยู่เลยนะ ทั้งฝั่งคนขับแล้วก็ฝั่งคนนั่ง คือแม้กระทั่งฝั่งคนขับเนี่ยที่มีการใช้งานตลอดเวลานะคะ ขึ้นลงขับรถเนาะ คือเบาะคนนั่งกับเบาะด้านหลังเนี่ยที่มันยังแข็งตัวเนี่ยไม่แปลกใจ เพราะว่าอาจจะไม่มีคนนั่งอาจจะใช้งานคนเดียวนะคะ แต่ว่าตัวเบาะที่อ้อยสัมผัสตรงนี้ทุกอย่างฟองน้ำยังแข็งอยู่เลยค่ะเพื่อนๆ ตัวหนังยังไม่มีการแตกหรือย่นเลยนะคะสมบูรณ์มากๆค่ะ ถือว่า perfect ไม่ต้องเก็บไม่ต้องทำอะไรเลยกับตัวรถนี่คือสภาพที่ซื้อมาเลยจริงๆนะคะ คือได้มาแบบนี้เลยนะ โอเค คอนโซลนะคะก็เหมือนกันค่ะ นี่เลยค่ะ ไม่มีรอยถลอกไม่มีรอยขีดขูดนะคะ ตัดกับสีเงินที่เป็นโครเมียมแบบนี้เลย ตัวนี้นะคะจะแสดงตัวขีดเป็นขีดขีดอะค่ะ เวลาที่เราใช้งานตัวเซ็นเซอร์นะคะ ด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังค่ะ ตัวหน้าจอวิทยุนะคะ จะแสดงผลพวก ซี ดี นะคะก็ช่องวิทยุทั่วไปเหมือนฟังก์ชันทั่วไปเลยค่ะนะคะ ถัดมาด้านล่างอันนี้ไฟฉุกเฉินนะคะ แล้วก็ระบบแอร์ค่ะ แยกอุณหภูมิอิสระสองฝั่งซ้ายขวาค่ะ เป็นอุณหภูมิตามตัวเลขอย่างนี้เลยค่ะ สามารถหมุนปรับได้เลย แอร์เย็นมาก แอร์หนาวมากค่ะ เพราะวันนั้นขับกลับมาเองกับมือเลยนะ โอเค ด้านล่างนะคะ ก็จะมีที่วางแก้วสองตำแหน่งค่ะ แล้วก็มีปุ่ม Center Commander ด้วยนะคะ ไว้ควบคุมตัวหน้าจอนะคะ ไม่ต้องละสายตาไปเลยนะ โอเค ช่องเก็บของนะคะ ก็ถือว่าใหม่มากเช่นกันค่ะ ไม่มีรอยแบบ ไม่มีความแบบว่ายุ่งเหยิงหรือว่า <laughs> หรือว่าเลอะอะไรเลยนะคะ ถือว่าเจ้าของเดิมคือใส่ใจและดูแลรถมากๆนะคะ ด้านในก็จะมีช่องเสียบ ยู เอส บี นะคะ ก็สามารถเชื่อมต่อในตัวในส่วนของรูที่ชาร์จแบตหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็สามารถเชื่อมต่อได้เลยนะคะ มาต่อกันที่พวงมาลัยด้านหน้าอ้อยนะ คันนี้นะคะ พวงมาลัยเป็นพวงมาลัย multifunction นะคะ รับสายบลูทูธวางสายจากพวงมาลัยได้เลยนะคะ ฝั่งซ้ายจะเป็นการเซตตัวหน้าจอตรงนี้ทั้งหมดเลยค่ะ น้ำมันคงเหลือในถังอัตราสิ้นเปลืองน้ำมัน หรือจับ trip A trip B อะไรอย่างเงี้ยค่ะ สามารถเลือกเปลี่ยนจากตรงนี้ได้เลยนะคะ แล้วก็ด้านซ้ายนะคะ จะเป็นระบบปัดน้ำฝนนะคะ แล้วก็ระบบไฟค่ะ ฝั่งขวามือนะคะ จะเป็นเกียร์ เกียร์เนี่ยปรับจากตัวฝั่งขวาได้เลยนะคะ เกียร์ R เกียร์ N เกียร์ D แล้วก็เกียร์ P คือใช้แค่กดหนึ่งทีนะคะ ใช้งานง่ายสะดวกสะดวกสบายมากๆนะคะ แล้วก็มีเกียร์ Paddle Shift ให้ด้วยค่ะ บวกลบเกียร์เองจากพวงมาลัยได้เลยนะคะ ด้านหลังตรงนี้ก็จะมีระบบ Cruise Control ด้วย ควบคุมความเร็วอัตโนมัตินะคะ ตามที่กฎหมายกำหนดได้เลยค่ะ ก็คือสามารถล็อกความเร็วได้เลยนะคะ คือฝ้าด้านบนเพดานนะคะ ปกติแล้วจะเป็นอีกจุดหนึ่งเลยที่ลูกค้าสังเกตง่ายๆว่าเลอะหรือนู่นนี่นั่นนะคะ อันนี้คือทุกอย่างใหม่มาก ไม่มีรอยเลยนะคะ ใหม่มากๆจริงๆค่ะ ระบบไฟช่องเก็บแว่นนะคะ ใช้งานได้ครบครันทุกอย่างเลยค่ะ โอเค เราไปต่อที่เบาะด้านหลังนะคะ สภาพเบาะด้านหลังก็ตึงเช่นกันค่ะ เป็นหนังสีดำเหมือนกันนะคะ เดินตะเข็บสีเทาๆนะคะ ด้านหลังก็เบาะตึงๆเลยค่ะ แล้วก็มี ISOFIX สองฝั่งนะคะ ทั้งฝั่งคนนั่งแล้วก็ฝั่งคนขับค่ะ แล้วก็มีแอร์หลังด้วยค่ะ ผู้โดยสารด้านหลังไม่ต้องกลัวร้อนเลยนะคะ เย็นแน่นอนค่ะ โอเค ดูครบจบยังเอายังค่ะ มาที่ฝั่งขวาสุดของอ้อยตรงนี้นะคะ เบาะคนขับสามารถ memory ได้ทั้งหมด สาม ตำแหน่งเลยนะคะ สมมติว่าอ้อยใช้บ้างแฟนใช้ด้วย แล้วก็หรือมีใครใช้อีกคนนึงนะคะ ก็สามารถ memory ได้เลย แล้วเป็นแบบปรับไฟฟ้าด้วยนะคะ ฝั่งคนนั่งก็เช่นกันนะคะ แบบปรับไฟฟ้าได้ memory ได้ทั้งหมด สาม ตำแหน่งเช่นกัน แล้วก็เป็นแบบปรับไฟฟ้าค่ะ ถือว่าความสะดวกสบายคือครบครันมากๆนะคะ ในคันนี้นะ อยากรู้กันหรือยังคะว่าคันนี้เลขไมล์อยู่ที่เท่าไหร่เอ่ย เลขไมล์คันนี้นะคะอยู่ที่ แปดหมื่นสองพันสองร้อยเก้า กิโลเมตรเท่านั้นเองค่ะ แล้วก็ถือว่าใช้งานมาน้อยมาก สิบ ปีเนาะ เฉลี่ยประมาณปีหนึ่งยังไม่ถึงหมื่นโลเลยอะ ถือว่าใช้งานน้อยจริงๆค่ะ เพราะลูกค้าคือคุยกับที่คุยกับลูกค้าคือลูกค้าแจ้งเลยว่าเออใช้คนเดียวบางทีแทบจะไม่ได้ใช้เลยจอดมากกว่าใช้อีกนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือสัมภาษณ์เองตรงเลย แล้วก็คันนี้นะคะเบรกมือเป็นเบรกมือไฟฟ้านะคะ ก็คือดึงกับเนี่ยดึงปลดล็อกหรือล็อกจากตรงนี้ได้เลยนะคะ ฝั่งขวามือสุดของไอ้ค่ะ แผงข้างตรงนี้เลยนะคะ จะเป็นแผงข้างคือควบคุมนะคะ กระจกฝั่งซ้ายฝั่งขวานะคะ แล้วก็กระจกทั้งสี่บานเป็นออโต้หนึ่งฝั่งคือฝั่งคนขับ แล้วก็มีตัวปุ่มล็อกปิดปุ่มล็อกกระจกด้วยนะคะ อยากรู้ราคากันแล้วงั้นเดี๋ยวตามอ้อยลงไปสรุปราคากับโปรโมชั่นด้านล่างกันเลยนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะกับเจ้า Benz เอ็ม แอล คันนี้น่าสนใจและน่าใช้มากๆเลยใช่ไหมคะ เดี๋ยวอ้อยย้ำอีกครั้งหนึ่งนะ วันนี้อ้อยอยู่กับเจ้า Benz ML สองห้าศูนย์ CDI นะคะ ปี สองพันสิบสาม สีขาวเลขไมล์เพียงแค่ แปดหมื่น กว่ากิโลเมตรเท่านั้นเองค่ะ ราคาออกห้างเนี่ยอ้อยว่าต้องมี สี่ ล้านถึง ห้า ล้านบวกนะคะ วันนี้ค่ะเราอ้อยเอามาขายเพียงแค่ หนึ่งล้านสี่แสนเก้าหมื่น บาทเท่านั้นเองค่ะ บอกเลยว่าราคานี้ สภาพแบบนี้มีคันเดียวแน่นอนค่ะ รับประกันได้เลยนะคะ มาก่อนได้ก่อนนะคะ ดูคลิปนี้แล้วอยากได้รถแล้วนะคะ โทรหาอ้อยได้เลยนะคะ ที่เบอร์ ศูนย์หกสอง ค่ะ ห้าหกสี่ หกสี่ห้าห้า หรือว่าจะเป็นช่องทางการติดต่อช่องทางอื่นก็ได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็น Line แอดค่ะ แอดณัฎฐา ออโต้ช่องทางทางแฟนเพจ Facebook YouTube ได้หมดเลยค่ะ เรามีเจ้าหน้าที่บริการให้ลูกค้าตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเต็มๆกันเลยนะคะ โปรโมชั่นดีๆ ยังไม่หมดแค่นี้ค่ะ เรายังมีดอกเบี้ยพิเศษนะคะ ให้ลูกค้า สองจุดเจ็ดเก้า นะคะ ยาวนานที่ ห้า ปีกันไปเลยค่ะ แล้วยังรับประกันตัวรถให้อีกนะคะ สอง ปี สองหมื่น กิโลเมตร ถือว่าคุ้มค่ามากๆค่ะ กับการที่จะเป็นเจ้าของเจ้า Benz เอ็ม แอล คันนี้อีกหนึ่งคันนะคะ โอเค ยังไงสำหรับคลิปนี้นะคะ ไม่ว่าลูกค้าจะอยู่จังหวัดไหนในประเทศไทยนะคะ ก็สามารถซื้อรถกับเราได้เลยค่ะณัฎฐา ออโต้มีบริการจัดไฟแนนซ์นอกสถานที่ค่ะ ส่งรถให้ฟรีถึงหน้าบ้านเลยนะคะ งั้นสำหรับคลิปนี้อ้อยก็ต้องขอตัวไปก่อนนะคะ แล้วพบกับอ้อยใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ
สนับสนุนโดย Car for Sure เว็บไซต์ค้นหารถมือสองคัดสภาพมากกว่าหมื่นคัน ไม่ชน ไม่ท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา คาร์ฟอร์ชัวร์ ดอท คอม.